คุณเคยรู้สึกท้อแท้กับหนี้ที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีวันหมดไหมคะ สวัสดีค่ะ นี่คือรายการพี่อยากบอก รายการที่จะชวนคุยเรื่องใกล้ตัวที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตการเงินของคุณไปตลอดกาล ดำเนินรายการโดย Songsri Karnjanisakorn ที่ปรึกษาการเงินส่วนบุคคลนะคะ คำถามที่ถามเมื่อสักครู่นี้ว่าท่านเคยรู้สึกท้อแท้กับหนี้ที่ดูไม่มีวันหมดไหมคะ เป็นประโยคเด็ดของหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Get the Hell Out of Debt โดย Erin Skye Kelly นะคะ ซึ่งเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องของการจัดการหนี้ เพราะเขาบอกไว้ว่า หนี้จะไม่เป็นเพียงแค่เรื่องของตัวเลขหรือเทคนิคการบริหารเงิน แต่วิธีคิดของหนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปเปลี่ยนวิธีคิดและเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นในวันนี้นะคะ พี่อยากบอกก็เลยอยากจะนำ 10 แนวคิดสำคัญที่ได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ พร้อมตัวอย่างเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้จะไม่ใช่หนังสือตำราการเงินแบบจ๋าๆนะคะ แต่เขียนด้วยภาษาง่ายๆจริงใจและมีอารมณ์ขันด้วยค่ะ Erin Skye Kelly เนี่ยตัวเขาเองเล่าให้ฟังว่าเขาเคยมีหนี้กว่า 100,000 เหรียญจากบัตรเครดิต หนี้บ้านและก็ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่เธอก็สามารถลุกขึ้นมาปลดหนี้ทั้งหมดได้จริง พร้อมสร้างโปรแกรมช่วยคนทั่วโลกให้หลุดพ้นจากหนี้เช่นเดียวกับเธอ และนี่คือ 10 แนวคิดที่ได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ แนวคิดที่ 1 บอกไว้ว่าหนี้ไม่ใช่ปัญหา ความไม่รู้ต่างหากที่เป็นจุดที่อันตราย คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนที่คุณไม่เข้าใจได้ เอรินชี้ให้เห็นว่าคนโดยส่วนใหญ่นะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองมีหนี้เท่าไหร่จริงๆ บางคนกลัวจนไม่กล้าเปิดแอปธนาคาร ไม่กล้าที่จะดูใบแจ้งหนี้ด้วยซ้ำ สิ่งแรกที่ต้องทำคือเราต้องกล้าเผชิญหน้ากับหนี้นั้นนะคะ ยกตัวอย่างวิธีการแก้ปัญหาและเผชิญหน้าก็คือ เราจำเป็นจะต้องเขียนลิสต์รายการหนี้ทุกก้อนออกมา ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หนี้สินเชื่อรถ หนี้ที่ไปหยิบยืมเพื่อนมา หยิบยืมจากญาติมา รวมถึงจะต้องแสดงให้เห็นถึงยอดของดอกเบี้ย วันครบกำหนดและยอดขั้นต่ำที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนด้วยนะคะ เชื่อไหมคะ นี่คือจุดเริ่มต้นอันหนึ่ง ถ้าเราไม่รู้ว่าหนี้มันมีปัญหาอย่างไร เราก็จะไม่สามารถจะแก้ปัญหาเรื่องหนี้ได้นะคะ เรื่องที่2นะคะ เขาบอกไว้ว่าปลดหนี้จะต้องเริ่มจากใจก่อนที่จะเริ่มจากเงินนะคะ ความเชื่อของคุณเกี่ยวกับสิ่งที่คุณควบคุมพฤติกรรมการเงินของคุณ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณเชื่อว่าฉันจนอยู่แล้วและฉันจะปลดหนี้ได้ยังไง เชื่อไหมคะ คุณจะไม่มีทางเริ่มต้นที่จะปลดหนี้ได้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นฉันมีสิทธิ์ที่จะปลดหนี้นะ และชีวิตฉันจะดีขึ้นหากฉันปลอดหนี้ พฤติกรรมของคุณก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติวันนี้เราเขียนโน้ตบางอย่างและอ่านมันทุกวัน อาจจะติดไว้ที่กระจกหรือโทรศัพท์มือถือให้เราเห็นสิ่งนี้ซ้ำๆกันทุกวัน ประโยคเด็ดที่ว่านั้นก็คือให้เขียนไปเลยค่ะว่าฉันกำลังควบคุมเงินของฉันได้มากขึ้นทุกวัน ฉันกำลังควบคุมเงินของฉันได้มากขึ้นทุกวัน ฉันกำลังควบคุมเงินของฉันได้มากขึ้นทุกวัน เชื่อไหมคะ สิ่งนี้แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาหนี้ แนวคิดที่ 3 ที่ได้จากการอ่านนะคะ เอรินบอกไว้ว่าหนี้ดีไม่มีจริง ถ้าคุณยังไม่มีเงินเก็บ หนี้บ้านหรือหนี้เรียนจะเป็นหนี้ดีก็ต่อเมื่อคุณควบคุมมันได้ คนจำนวนมากนะคะโดนหลอกด้วยคำว่าหนี้ดี ทั้งที่ความจริงมันก็คือดอกเบี้ยมันก็ยังวิ่งอยู่นั่นแหละ หนี้ก็จะดีก็ต่อเมื่อคุณมีอำนาจต่อรองกับมัน เช่น คุณก็ต้องมีเงินเก็บ แล้วก็ต้องมีแผนสำรอง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าวันนี้คุณยังผ่อนบ้านอยู่ ลองคิดดูนะคะว่าถ้ารายได้ของคุณเนี่ยหายไปเลย 3 เดือน คุณยังผ่อนมันไหวไหม ถ้าไม่แสดงว่าหนี้ก้อนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นหนี้ที่ดีอย่างที่คุณคิดนะคะ นี่คือตัวอย่างที่แสดงเห็นว่าหนี้ดีมันไม่มีอยู่จริงค่ะ ถ้าคุณยังไม่มีเงินที่จะเก็บพร้อมที่จะรับผิดชอบต่อหนี้นั้น แนวคิดที่ 4 ที่ได้จากการอ่านนะคะ เขาบอกไว้ว่า รายรับมากไม่ช่วย ถ้าคุณยังใช้เงินเกินกว่ารายรับที่คุณมีอยู่ดี คุณไม่สามารถหารายได้เพียงพอกับนิสัยใช้จ่ายที่ไม่มีขีดจำกัดได้นะคะ ยิ่งคุณมีนิสัยในการใช้จ่ายเงินแบบไม่มีขีดจำกัดได้เท่าไหร่ โจทย์ที่ยากก็คือคุณจะไม่มีทางหารายได้ให้มันมากพอที่จะมาจ่ายรายจ่ายตรงนั้นได้ หลายคนได้เงินเดือนขึ้น แต่ยอดหนี้กลับไม่ลดเลย เพราะอะไรคะ เพราะว่าเรามักจะใช้มากขึ้นตามรายได้นั่นเอง นี่เราเรียกว่าเป็นกับดักของ Lifestyle Inflation นั่นเอง ดังนั้นวิธีการง่ายๆนะคะ ที่คุณเอรินแนะนำไว้นะคะ เขาบอกไว้ว่าให้เราตั้งกฎการใช้จ่ายเป็น 70 20 10 70 แรกก็คือ 70% ใช้จ่ายกับสิ่งที่จำเป็น ไม่จ่ายไม่ได้ เป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆต้องจ่าย แล้วก็ 20% คือเก็บออมไว้ และอีก 10% ก็คือการจ่ายหนี้นั่นเองนะคะ และก็ห้ามเกินจากนี้เด็ดขาด ลองมีวินัยกับตัวเองแบบนี้ดูนะคะ หนี้สินของคุณก็จะเริ่มผ่อนคลายในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเอง แนวคิดที่ 5 นะคะ เขาบอกไว้ว่าระบบ Snowball จะช่วยปลดหนี้เร็วขึ้น เพราะคุณจะรู้สึกชนะนั่นเอง ให้เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ แล้วค่อยๆโตขึ้น จะทำให้คุณมีพลังใจต่อเนื่องนะคะ ระบบ snowball ที่ว่าก็คือการเรียงลำดับหนี้จากก้อนเล็กไปใหญ่ แล้วค่อยๆโปะหนี้ก้อนเล็กๆให้หมดก่อน เพื่อให้เห็นความสำเร็จที่เร็วขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าวันนี้คุณเนี่ยมีหนี้อยู่3ก้อนนะ ก้อนที่1เป็นหนี้บัตรเครดิต 5,000 บาท 2 เป็นหนี้ที่คุณต้องผ่อนมือถือ 15,000 บาท 3 คุณมีหนี้สินเชื่อรถยนต์ 600,000 บาท เราก็จะมาเริ่มโปะหนี้ที่บัตรเครดิตก่อนจนหมด แล้วก็นำเงินก้อนนั้นไปเพิ่มในหนี้ในก้อนถัดไปนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นกุศโลบายให้กำลังใจตัวเองในการที่ค่อยๆชำระหนี้ก้อนเล็กๆไปเพื่อให้เกิดพลังใจว่าเฮ้ยจริงๆหนี้อ่ะเป็นสิ่งที่ฉันจัดการได้นะ ไม่ใช่มันฉันจะจัดการมันไม่ได้นั่นเองนะคะ แนวคิดที่ได้อย่างที่6ก็คืออย่ารอพร้อมและให้เริ่มต้นตอนนี้เลย ถ้าเรารอจนพร้อมนะคะ คุณจะไม่มีวันเริ่มต้น หลายคนนะรอมีเงินก้อน รอได้โบนัสก่อนแล้วค่อยปลดหนี้ แต่พฤติกรรมเราก็ยังไม่เปลี่ยนเลย สุดท้ายเราก็วนกลับมาเป็นที่เดิมนะคะ สมมุติยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าวันนี้เราบอกว่าเราเนี่ยมีเงินอยู่แค่200บาทนะ ในเดือนนี้ ก็ไม่เป็นไร เหลือ200บาทก็โปะหนี้ไปเลย200บาท เพราะสิ่งสำคัญคือวินัยไม่ใช่จำนวนเงินนั่นเองนะคะ ต่อมาแนวคิดที่ได้ข้อที่7ก็คือ ต้องหยุดสร้างหนี้ใหม่ทันทีค่ะ การปลดหนี้ไม่ต่างอะไรจากการตักน้ำออกจากเรือรั่วนะคะ ถ้าคุณยังสร้างหนี้ใหม่อยู่ก็แสดงว่าเปรียบเสมือนเรือนั้นก็ยังมีรูรั่ว น้ำก็จะไหลเข้ามาสู่เรือของคุณอยู่เรื่อยๆนั่นเอง ถ้าเรายังผ่อนของ 0% อยู่ เราก็ยังอยู่ในวังวนหนี้ การไม่สร้างหนี้ใหม่ก็คือการเริ่มต้นที่เด็ดขาดและสำคัญที่สุดยกตัวอย่างเช่นนะคะ หากรู้ว่าคุณมีหนี้และคุณไม่สามารถจัดการกับหนี้นั้นได้ หยุดใช้บัตรเครดิตทันทีค่ะ ถ้าเลือกไม่ได้นะคะ บังคับตัวเองไม่ได้ ให้ตัดบัตรเครดิตทิ้งไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้ในลิ้นชัก ล็อกไม่ให้เรารูดบัตร และก็บอกกับตัวเองว่าฉันจะใช้เฉพาะเงินสดหรือบัตรเดบิตเท่านั้นนะคะ แนวคิดข้อที่ 8 เราจะต้องมีเงินฉุกเฉินก่อนที่จะปลดหนี้เพื่อไม่ให้กลับไปเป็นหนี้อีก หนี้ส่วนใหญ่นะคะ มักจะไม่ได้มาจากความฟุ่มเฟือย แต่มาจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด การที่เราไม่มีเงินฉุกเฉิน มันกลายเป็นกับดักก้อนใหญ่ที่เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนะคะ เช่น รถเสีย ป่วยกระทันหัน แล้วคุณก็จะรูดเงินเพื่อแก้ปัญหา ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าเราจำเป็นจะต้องสร้างเป้าหมาย Emergency Fund นะคะ หรือเงินฉุกเฉินไว้อย่างน้อย 3-6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือนไว้สำรอง เก็บในบัญชีที่แยกจากบัญชีหลักเพื่อให้คุณสบายใจว่าหากมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่เกิดฉุกเฉินทางการเงินขึ้นมา คุณก็ไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินใครนั่นเองนะคะ แนวคิดที่ได้จากข้อที่ 9 ก็คือความรู้ทางการเงินสำคัญกว่าจำนวนเงิน ยิ่งรู้มาก ยิ่งควบคุมเงินได้มากนั่นเอง เอรินเชื่อว่าการศึกษาทางการเงินแบบต่อเนื่องคือกุญแจปลดล็อก เพราะพฤติกรรมที่ดีมาจากความเข้าใจที่ลึกซึ้งไม่ใช่แค่ทำตามคนอื่น ยกตัวอย่างนะคะ วันนี้อยากจะแนะนำให้ลองเลือกพอดแคสต์หรือหนังสือการเงินฟังให้ได้ หรืออ่านให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ1เรื่องนะคะ หรืออาจจะมีการสมัครคอร์สออนไลน์ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่มันเหมาะสมกับรายได้ของคุณ ซึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคอร์สราคาแพงด้วยซ้ำนะคะ แต่ให้ได้ความรู้แบบนี้อย่างสม่ำเสมอนะคะ เหมือนอย่างที่วันนี้ท่านได้ตัดสินใจเลือกที่จะฟังพอดแคสต์พี่อยากบอกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นพอดแคสต์หนึ่งที่อยากจะเห็นคนไทยวางแผนการเงินและทำให้ สุขภาพทางการเงินของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ และสุดท้ายข้อที่ 10 ก็คือการปลดหนี้ไม่ใช่จุดจบ แต่คือการเริ่มต้นใช้ชีวิตนั่นเอง เมื่อคุณไม่มีหนี้คุณก็จะมีอิสระในการตัดสินใจชีวิตที่มากขึ้นกว่าเดิม ปลดหนี้แล้วคุณก็จะมีพลัง สามารถเลือกอาชีพที่เรารักได้ เลือกทางที่ไม่ต้องแลกสุขภาพเพื่อเงินได้ และก็มีโอกาสวางแผนอนาคตได้ดีกว่าเดิม เช่นถ้าวันนี้หลังจากที่เราปลดหนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นวางแผนการเงินเพื่อการลงทุน วางแผนเพื่อการเกษียณ หรือทำประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพไว้ให้กับคนที่อยู่ข้างหลัง Get the hell out of debt ไม่ได้ให้แค่คำตอบ แต่ให้ทิศทาง พี่จึงอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากที่ไหน คุณก็มีโอกาสจบลงอย่างได้อิสระแน่นอนค่ะ และถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่ให้ไอเดียบางอย่างที่เป็นประโยชน์ในการวางแผนการเงิน ปลดหนี้หรือเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆทางการเงิน พี่อยากบอกว่าเราสามารถติดต่อเพื่อมาพูดคุยกันได้นะคะ คุณจะไม่ได้เดินบนเส้นทางเพื่อไปสู่ความมั่นคงทางการเงินโดยลำพังค่ะ ถ้ารู้สึกว่ารายการที่ฟังในวันนี้เป็นรายการที่ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่จะนำมาฝากกัน สำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ